ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สี่ห้าเนาะค่ะว่าปู่สิเน้น ตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับกราบนมัสการครับผม
เอามาติดตามแนวทาง
อ่ามื้อนี้ว่าสีมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้าย
เอาโค้งสุดท้ายแล้ววะโค้งสุดท้ายแขนๆเนาะเอา
เอาบนหางเดียวล่างหางเดียวแล้วอาจารย์
เออเลขออกที่บางกอกเนาะ
อ่าเพราะว่า สำหรับคนทุนหน่อยนะอาจารย์เนาะเอาจัดหนักก็จัดเต็มเลย
แมนแมน สำหรับคนทุนน้อย
อ่าเพราะว่า
เออเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะแนวทางเลขดับสกลพี่น้อง อ่าติดตามสกลเลขดับอาจารย์ก็คัดใส่เลขเด่นนี่ละ โอ้ สุดยอดสุดยอด เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลวันนี้เอาแขนแขนเลยพี่น้อง อ่า มาหาทั้งช่องเพิ่นไปทายมาหลายช่องเนาะเลขก็หลายตัว
ครับผม
เออเขาก็มาแล้วแต่ใจเขามักแหละ
คือสีมาแห่
มักตัวใดก็เอาอืม นี่ตามเลขแนวทางกำลังวันเดี๋ยวอาจารย์สรุปตามแนวทางสูตรของอาจารย์ให้
ครับผม
สูตรของอาจารย์ก็มีอยู่หลายสูตรตั้งวันนี้ส้นที่เลขหาก็เลขเก่าอย่างเดียว ดับบนล่าง ศูนย์ สาม เจ็ดไม่มีในเลขกำลังวันวันพุธเนาะศูนย์ สาม เจ็ดนี่แปลอัตโนมัติดับบนนะสี่ตัวเดียว ดับล่างสองกับแปดของอาจารย์แปดก็สองดับล่าง อ่าดับล่างแต่ว่า ดับ สูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่ดับตรงตัวแมนเบิร์ดนี่แต่ว่าขีดแดงๆนี่คือเลขเด่นเด่นสุดอยู่ในกรอบสีแดงวงกลม ตัวเด่นตัวเน้นอ่าเลือกเอาแคปเอา หมายว่าเบิง แขนแขนรถเท่านี่ข้างบน ข้างบนนี้เน้นให้ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าเนี่ย หนึ่งเก้าห้าเก้าไม่ต้องกลับตัวร่องหาหนึ่งแล้วก็สองเก้ากัน
ครับผม
วิ่งบนห้ารองเก้านี่คือสูตรวิ่งบนเงินล้าน สูตรวิ่งบนเงินล้านแล้วก็ เลข รับมีที่มาชนที่สามเก้าห้าเนาะ
ครับผม
ชนที่เก้าหาเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง อ่าส่วนแปดสี่นี่ชนที่เลขประมูลห้าแสน อันนี้คือเลขลับเด้อพี่น้องเด้อเลขลับ
เรียกรับ
อ่า ได้มาสามครั้งถูกทั้งสามครั้งปีหนึ่งจะได้สองครั้งเองเด้อปีหนึ่งจะได้สองเทือวันนี้เพิ่นให้มาสามเก้าหาแต่ว่าส้นเก้าหาอาจารย์อาจารย์หาเก้าเพิ่นเก้าหาเม็ดเดียวบนเก้าห้า ตัวร่องคือหนึ่งเก้า หาหนึ่งกับสองเก้ากับผู้ใดหาสลากได้ก็เอา อ่านี่ก็บนล่างอาจารย์แคนแคน
ครับผม
ล่างแคนแคน วิ่งห้ารองเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแต่ว่าหาเก้าไปบนละละ เอาข้างล่างอาจารย์ก็มีแขนแขนคักกว่านั้นอีกเอา เนี่ยข้างล่างก็สิมีแค่หนึ่งหากับหนึ่งเก้าเนาะพี่น้อง
กับล่างหนึ่งห้ากับ
หาเก้านี่ล่อง
กับ
แต่ว่าตามที่อาจารย์มักวิ่งห้ารองเก้าสรุปตัวเดียวคือ วิ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเม็ดเดียวแขนแขน
ครับผม
นี่เอาเป็นแนวทางดีๆมาฝากกัน พิจารณาเอาเด้อเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
อ่ะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นแนวทางเลขเด่นๆกะ
ครับบน
ขันไผเสียวบนล่างก็บ่หลายตัวเนาะก็มีแต่หนึ่งเก้าห้าเก้าแค่นี้เนาะเห็นบ่กัดส้นเด้หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าบนล่างเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
เอ่อซื้อบนรุ่นล่างก็วิ่งหา วิ่งห้าล่างรองเก้าแขนแขนนี่แต่ว่าเน้นวิ่งเก้า อ่าสูตรส้นที่เลขเก้าหลายล่าง
ล่าง ครับผม
ข้างบนก็วิ่งห้ารองเก้าคือกันแต่ว่าเน้นไปที่เลขห้า ข้างบน ข้างล่างก็คือกันแต่ว่าสรุปคือหนึ่งเก้าเด่นที่สุด หนึ่งเก้า
เลขเลขเลขวิ่งขั้นมันวิ่งกับ วิ่งหานี่รูดเลยมันบ่ครับ
วิ่งหานี่ลูดก็ได้วิ่งก็ได้ ขันเฮาลูด ขันเฮาลูดมันก็ ก็สิบเก้าประตู สิบเก้าประตูมันก็ได้หลายตังค์แต่ว่าขันเฮาวิ่งก็ข้างล่างก็สี่ต่อเนาะ
ครับผม
ครับวิ่ง
ข้างบนก็สามต่อ
อันวิ่งไหมครับขั้นวิ่งก็วิ่งหาบนล่างแล้วล่ะ
วิ่งหาบนล่างก็ได้เนี่ย
ครับมัน
เพราะว่ามันชนเนี่ย
ครับมันส้น
วิ่งหาบนล่างนี่คือสิมีสิทธิ์ได้อย่างเดียว ชนหาบนหาล่าง เนี่ย ก็เลขก็มีสามคู่แค่นี้บนล่างเนาะก็มีซ้ำนี่บนล่าง
ครับผม
ก็มีซ้ำนี่แต่ใครมักเลขสามตัวตรงกันนี่รวดห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าตรงๆ อันนี้คือตัวร่องเต็งโต๊ด อันนี้ก็ตัวร่องสองเก้าสองมาหลายงวดแล้วสองงวดนี้ถ้ามาอีกก็เป็นสองเก้าเม็ดเดียว
ครับผม
อ่าแต่ว่าบ่มาดอกเลขหนึ่งสิมา อ่าเลขหาหนึ่งนี่ก็มาติดเลขข้างล่าง
ครับผม
อ่าก็มีเด่นๆกันหนึ่งเก้ากับหาเก้าหาเก้าเม็ดเดียวข้างล่างหนึ่งเก้านี่ข้างล่างสรุปให้ขึ้นหนึ่งเก้า แขนแขนเลย
ครับผมหนึ่งเก้าเม็ดเดียวครับผม
เม็ดเดียววิ่งเก้าอืม
แขนเม็ดแขนแขนเม็ดเดียว
ข้างบนคือหาเก้าอืมนี่แหละตามแนวทางของอาจารย์เนาะ
ข้างล่างหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่าแขนแขนรวดเม็ดเดียว
ข้างบนคือหนึ่งห้าเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
คือมันง่ายๆ สลากออกสองเทื่อก็เทื่อนี้เขาสมหวังเขาก็ดีใจคันเขาผิดหวังก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับผม
เออเทื่อที่สองเขาก็เอาไหม
ครับผม
<laughs> ก็บ่หลายตัวเนาะก็แค่ชุดเดียวเนาะ
ครับ
ครับผม
ชุดเดียวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเขาก็ ห่วยออกสองเทื่อพุ่นเนาะ เออออกว่าสี่เทื่อนี่ <laughs> นั่นวาสนาเอ้าอย่าไปอย่าอย่าไปอ่าเขาเรียกว่า มีความหวังมากเลยแม่นบ่ล่ะมีความหวังมาก <laughs> คันก็ผิดหวังมากเขาก็เขาก็
ครับผม
อืม
โอ้ยเสียใจเนี่ย
คันสืบไปแล้วก็รอความหวังล่ะครับ
เออซื้อไปแล้วรอความหวังแต่ว่าเฮาก็นี่ละคันเฮาคิดว่าตัดสินใจแล้วเฮาก็เลือกให้ความมั่นใจโลด แต่ว่าคันเฮาผิดหวังไปโอ้ยอีกสิบห้ามื้อก็ออกอีกเซาเล่นซะก่อนจักสิบห้ามื้อมื้อวันที่สิบหกจังเล่นมันจังแท่งมัน
ครับผม
<laughs>
ครับผม
เห็นบ่
ครับผม
เลขออกปุ๊บโอ้ยตั้งสัจจะเลยงดซื้อเลขรัฐบาลสิบห้าวันว่าซั่นวันที่สิบหกใส่มันจะเต็มเลย เห็นว่าซั่นเนาะโอ้ต้อง
ครับผม
<laughs> งดแล้วกันสักอาทิตย์เป็นบ่อาทิตย์ที่สองยังลุยมันเดือนหนึ่งมีสองเทื่อเนาะเอากันนี่ล่ะก็พิจารณากัน
ครับ
ก็มีซ้ำนี่ล่ะ ก็คาดว่าสิเด่นๆให้ทุกคนได้รวยดอกนะมั่นใจรวดนะ โดยเฉพาะวิ่งเด้อพี่น้องวิ่งกับลูด
วิ่งกับลูดนะครับผม
อืม
อ่ะท่านผู้ชม
วิ่งกับลูดอ่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆอืม
แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
ไปไปสอบสาวลาวมื้อนี้ก็มีคือกัน
ครับโค้งสุดท้ายกันครับผมโค้งสุดท้ายของรัฐบาลกันนะครับผม
ของสุดท้าย
อ่าทางช่องได้มาเป็นแนวทางเท่านั้นได้พี่น้องเด้อ เป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งครับ
มั่นใจมั่นใจเก้ายังไงก็เก้างวดนี้
ครับ
ได้เก่าก็มาดีครับ
เก้า
เก้าแน่นอน
เก้านี่มามาล่าง
เสียดายว่าบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เก้าเก้าเพราะยังเก้านี่หลักหน่วยเก้า เก้าสูตรเด้
ครับผม
เก้าหลักสิบนี่หลักสิบมีหนึ่งห้าเก้านี่แค่สี่สูตรเก้าชนหลักสิบนี่แค่สี่สูตรเด้แต่ว่าเก้าหลักหน่วยเม็ดเดียวเด้ของอาจารย์บนนี่เก้าหลักหน่วยเม็ดเดียวเก้าสูตร
อืม ครับผม
แต่ว่าอย่าลืมนะเก้ากับหลักสิบเหมือนกันเก้าเก้านี่ระวัง
ครับผม
แต่ว่ากันไปวิ่งเก้าลูดเก้าแล้วก็สบายใจไป อืม ก็เป็นธรรมดาเนาะความหวังขอให้สมหวังกันละ ให้สมหวังเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับกับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมที่ให้แนวทางโค้งสุดท้ายกันนะครับผมอ่าแคปหน้าจอกันเรียบร้อยเอาไปเสี่ยงโชค กันนะครับ อ่าบน ล่าง แข็งแข็งแล้วพี่น้องผู้ชมแข็งแข็งแล้วเด้อ นี่ครับ ให้วิ่งห้าบนวิ่งล่างเก้า อ่าส่วนตัวเด่นก็คือห้าเก้าบน ล่างก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผู้ชมอ่ะนะครับก็การนมัสการครับอีกครั้งครับผม ครับไม่ยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับผมอาจารย์
เอาก็ขอให้ได้รวยแล้วเนาะใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เออ
ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ให้ได้รวยไผได้มาแล้วก็ถือว่ามันได้เงินแล้วล่ะป่านนี้ได้โชคได้ลาภแล้วคันได้เลขตัวนี้มาแล้วก็
อืม
รวยนั่นล่ะเนี่ยคันไผวิ่งแล้วไผวิ่งแล้วรูดแล้วหรือว่าได้สลากมาแล้วก็
ครับผม
เตรียมรับทรัพย์ตนตัว
ครับผม
รับโชคลาภรับตังค์
ถ้าถ้ายังมีก็อยากได้อีกก็เอาอีกเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> เอ่อยังมีหวังอยู่อีกหลายมื้อเนาะอีกห้ามื้ออีก
ครับผม
อีกหลายมื้อ
ห้ามื้อ อีกห้ามื้อ
อีกสี่วัน
เอ่ออีกสี่มื้อห้ามื้อ
อ่าวันที่ห้าก็ก็แมน
อ่าแม่นอยู่ดอก
ครับผม
ก็เขียนเสียงไว้ซะก่อนก็ได้มื้อนี้เขียนหาเก้ามื้ออื่นเขียนหนึ่งเก้ามื้อฮื้อเขียนหาหนึ่งเขียนเลขที่เฮามักไว้ใต้หมอนแล้วก็นอนฝันนิมิตเอา
ครับผม
อืม คันมื้อใดบ่ฝันตัวใดบ่ฝันเฮาก็เอาออกเฮาฝันตัวใดเฮาก็เอาฝันดีเฮาก็มักเฮาก็เอาคันบ่มีอีหลีเฮาก็
ครับผม
บ่ต้องหาเอาไว้งวดหน้า <laughs> เอาไว้เอาไว้เที่ยที่สอง
ครับผม
<laughs> เอ้าแม่นว่าล่ะ
ครับผม
เราต้องมีความมั่นใจเนาะก็ธรรมดาเอ้าก็เป็นแนวทางดีๆมาฝากขอให้ร่ำรวยโชคลาภสุผู้สุน้ำเด้อ
ครับผม ครับสาธุ
ขอให้เฮงๆรวยๆ